ร้อนใจ
น้องผู้ใดแบบอยากพัฒนาพันธุกรรมสายของตัวเองนะครับ แถวบ้านกุดไหบ้านกลางบ้านงิ้วบ้านอันนี้เฮานะครับ พอเพิ่นรับสมให้นะครับ500แต่ว่าต้องมาเองนะพอเนาะ
มาเอง
ครับรับประกันให้เท่าไหร่ บ่สมมาไอ้บ่ติดมาสมไหม
บ่ติดนะสมไม้
ครับผมสมให้จนติดนี่500สวัสดีครับผมวันนี้
ครับ
ครับผมกับผมต๋อง Channel ครับผมช่องอนุรักษ์ ควายไทยนะครับควายงามนะครับผมควายใหญ่นะครับมื้อนี้กสิพามา พ่ออีกหนึ่งช้างเผือกนะครับ อยู่ในป่านี่พี่น้องเบื้องโลนนี่ ถ่ายกันในป่านี่ครับ ของพ่ออย่างนอกครับแนะนำตัวท่านผู้ชมนะครับ
พลัง
พ่อลางนะครับอยู่พิกัดนี่อยู่บ้านไหนครับ
มากุนไหหมู่6
บ้านกุดไหหมู่6
ครับ
อำเภอกุดบากจังหวัดสกลนคร
ครับ
ครับผม มื้อนี้ก็สิพามาทำความรู้จักกับ ควายตัวนี้นี่ซื้อหยังครับ
ซื้อไอ้ครับ
ซื้อไอ้โอ้โห เบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องเด้อ งามนี่นี่ โอ้มาพ่อสร้างเผือกในป่าใหญ่นี่ครับ พอ ตอนนี้อายุจักปีแล้วพอควายตัวนี้
4 ปีปลาย
4 ปี4 ปีปลายที่เขา5 ปีเนาะ
สิเข้า5 ปีนะ
โอ้ควายกำลังสิเต็มควายตัวนี้โอ้แต่ อันนี้คือแบบเลี้ยงแบบบ้านๆเลยเนาะ
ครับเลี้ยงแบบบ้านๆเลย
บ่ได้คุ้นในหยังเนาะ
บ่
โอ้จากผมเบิ่งนี่โอ้พอ เขานี่ ตัวใหญ่เด้อท่านผู้ชมความสูง
ไอ้
ความสูง
บ่เคยเห็นแขก
ครับ ผมว่ามี150กว่าได้พอแม่นบ่ได้วัดได้เทียบบ่นี่
<laughs> ยังบ่ได้วัดเลยครับ
จากสายตาเนาะอันนี้พื้นที่เฮาอยู่ทางสูงของควายเนาะก็เลยทำมองนี่ ครับผม ควายตัวนี้นี่ประวัติที่ไปที่มานี่เป็นยังไงพอ รูปร่างโครงสร้างเขาคือใหญ่แท้
ควาย กระเบื้องที่ว่าโครงสร้างมันน่ะโครงสร้างมันใหญ่มันสูงแข้งขามันใหญ่เลยซื้อมาไว้
เป็นควายสายอีสานเท่านี้เนาะ
ควายสายอีสานครับ
สายอีสานเท่านี้
ครับ
ครับ ตอนแรก ซื้อมาเนาะพอเนาะซื้อ
ครับ
บ่ได้เป็นควายลูกคอกอยู่ในคอกมันบ่ซื้อมา
บ่ซื้อในเขาในนั้นเขา
อ๋อครับแต่ว่าพอไปพ่อแล้วพอแบบมักว่าโครงสร้างพันธุกรรม
ครับ
ก็ดูโครงสร้างไงให้ท่านผู้ชมมึงนะครับอู้คอเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง บ่กล้าเข้าใกล้แต่ว่าสิพี่น้องเบิ่ง <laughs> แต่เขานี่ อัตลักษณ์เขานี่โอ้งามพี่น้องเขาเปิดนะครับเขาขั้นช้อนสองอันมานี่กัน โอ้โค้งขานี่ได้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นควายดำนะครับสายอีสานนะครับนี่ของแท้เลยนี่สายอีสานแท้ ตอนนี้ แบบ ซื้อมาแบบนำ ตลาดนะพอรู้
ตลาดครับ
ครับผม นี่แหละครับ โอ้แต่ว่าแบบโอ้ มีความสูงอยู่ที่160 150กว่านะครับผู้ใดแบบ สนใจแถวบ้านนี่สามารถนำควายมาพัฒนาได้โอ้เนื้อหนังกล้าม เดี๋ยวด้วยครับโทษด้วยครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเบิ่งบันท้ายนะครับ เบิ่งสรีระ โอ้หางก็งามกกหางเป็นผู้เลยเขา งามนะครับควายผู้ตัวนี้ ไอ
ไอ้
นะครับ
บ่เคยเห็นแขก
เจ้าของอยู่ตื่นแขกควายบ่เคยเนี่ยนะครับ ควายแบบเลี้ยงแบบบ้านๆควายบ่เคย
ควายเลี้ยงเป็นฝูง
ควายเลี้ยงฝูงกับควายปล่อยฝูงก็นี่ครับอยู่กับเจ้าของยังกานะครับ จังกานี่ครับพอ ไอ ตอนนี้เนี่ย ถ้ามีท่านผู้ชมสนใจนี่มาผสมจริงนี่รับผสมจริงบ่นี่
รับอยู่ครับ
ครับอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ
บ่หลายดอก500
โอ้500พี่น้อง500เด้อครับผม โอ้พี่น้องผู้ใดแบบอยากพัฒนาพันธุกรรมสายของตัวเองนะครับ แถวบ้านกุดไหบ้านกลางบ้านงิ้วบ้านอันนี้เฮานะครับ พอเพิ่นรับสมให้นะครับ500แต่ว่าต้องมาเองนะพอเนาะ
มาเอง
ครับรับประกันให้เท่าไหร่ บ่สมมาไอ้บ่ติดมาสมไหม
บ่ติดนะสมไว้
ครับผมสมให้จนติดนี่500
จนติดถ้าบ่ติดก็คือบ่เอา
ครับผมถ้าบ่ติดคือบ่เอาปะการันตีวันนี้ได้พอพี่น้อง ผมให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่โอ้ ราคานี่ถือว่าคุ้มมากครับ ตัวนี้ก็เพิ่ง4 ปีปลายเนาะพอเนาะ
ครับ
จากที่มองเห็นนี่ก็คือ อันนี้แบบ ควายแบบเลี้ยงบ้านๆนะครับมีตาแต้มแก้มจ้ำมีมากิ้งมีอ่องนะครับผมเห็นนี่ อ่องสองอ่อง ถุงเท้าขาวกำไลขาสี่ขางครับผม ข้างหน้านี่ก็ถือว่าเป็นควายที่รอนะครับรอเลยแหละ รอเลยแหละ เจ้าไอ้เนี่ยนะครับ สร้างใหญ่ สร้างเผือกในป่าใหญ่ครับวันนี้ผมมาพ่อนะครับผม ก็ได้ยินเพิ่นบอกว่าที่บ้านกุไทยนี่มีควายงามตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยได้มาเสาะหา ได้มาพ่อนี่แหละพี่น้อง พ่อก็พ่อนี่แหละ จะเป็นเจ้าของควายนี่แหละครับโอ้พ่อ งามไปดี คอความสูงยังได้ ขาเขานี่โครงสร้างกระดูกก็ดีนะพ่อเนาะ
ครับ
ดีหมดทุกแนวโอ้เขากับกะโหลกกับบานขึ้น จับบ่ได้เด้อครับพี่น้อง
<laughs> ตื่นแขกคอย
ตื่นแขกครับตื่นแขก
แขก
พอครับพอเลี้ยงควายมาจากปีเหรอครับ
โอ้ยเลี้ยงมาหลายปีแล้ว
เลี้ยงมาแต่เป็นผู้บ่าวสำน้อยพุ่นบ่
ยังเป็นนุ่มพุ่นแหละ
ตั้งเป็นหนุ่มพุ่นเนาะ
<laughs> จนอายุจน60แล้ว 60ปลายแล้ว
ครับตอนนี้ 60ครับก็ยังยึด ในอาชีพเลี้ยงควายเป็นอีกหนึ่งอาชีพเนาะ
ครับ
รองจากอาชีพหลักคือเกษตรกรบ้านเฮาเนาะทำนา
ครับ ทำนา
กรีดยางครับ ก็เลี้ยงควายตอนนี้มีควายหลายบ่
ครับหลายอยู่มี20ตัวเลย
ตอนนี้เลี้ยงอยู่20ตัว
ครับ
ตอนนี้ ไอ้เจ้าไอ้นี่คุ้มฝูงตัวเดียวมันบ่
ครับ
โอ้พี่น้อง
ไอ้นี่คุมผูงเลย
คุ้มฝูงอันนี้คือพ่อพันธุ์นะครับ คุ้มฝูงของ พ่อนะครับพ่อยังก็
พอลัง
พ่อลังครับพ่อลัง ครับผมบุคคลปานใดพ่อลัง ครับ เจ้าไอแห่ง บ้านกุดไหกุดบากสกลนครของพ่อลังนะครับแต่พี่น้องว่าช่วงตัวจริงนี่ ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์แบบ ไม่ได้เป็นพ่อพันธุ์ในฟาร์มพ่อพันธุ์บ้านๆถือว่าเป็นพ่อพันธุ์สายบ้านๆที่สามารถพัฒนาไปสู่สายควายใหญ่ได้เลยครับ สำหรับผู้ใดที่บ่มีเงินที่สิไปแบบ ทุนบ่หนา ทุนน้อย ที่อยากที่พัฒนาสายพันธุ์แบบ ควายไว้เป็นของเจ้าของเก็บสายโครงสร้างไว้นี่ผมแนะนำเลยครับตัวนี้ของพ่อลังนี่ครับ โอเค สิ ท่านผู้ชมน่ะหรือว่าผู้ใดมาผสมไว้เนี่ย สิสามารถรุ่นต่อไปนี่สิสามารถที่พัฒนาได้ง่ายครับ พัฒนาขึ้นเป็นควายใหญ่ในอนาคตเนาะพอเนาะ
ครับ
พัฒนาได้ง่ายครับ เพราะว่าเจ้าไอ้นี่ก็จากที่ผมเบิ่งอยู่นี่ ก็งามครับข้อนี่โอ้บักตันพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลดข้อ คุณเขาไก่บ่ได้ผมบ่กล้าเขาไก่ งาม ข้องามโค้งสร้างความสูงกระดูก ก็งามครับโค้งสร้างขาใหญ่ ขาใหญ่กระดูกใหญ่ครับ แต่ไอ้ คันได้ครับ ผู้ใดมีสายดีๆอยู่แล้วบ้านเฮานี่ <coughs> เอามาสมได้เลยรับรองจะได้มี สายควายใหญ่ เก็บไว้ถ้าเป็นอันนี้ นะครับ เอาพอ บอกพิกัดพี่น้องอีกเทียนะพอ มีเบอร์โทรบ่หาคนมีคนอยากสม
บ่มี
บ่มีเนาะให้มาถามเลยเนาะ
บ่มี มาถามมาแล้ว
ถามอยู่บ้านกุดไหเนาะ
ครับหมู่ 6ครับ
หมู่6เนาะ ว่า พอลังเนาะ
ครับ
ครับขันอยากสมมาถามเอาบ้านใกล้ๆเล่นเคียงนี่
ครับ
กุดบากกุดไหบ้านข้อบ้านงิ้วบ้านกลางสมมุตินี่ หรือว่าผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็มาถามมานะครับ500ครับสมยนติด นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งแหละครับ สำหรับพ่อพันธุ์สายบ้านๆนะครับสายโครงสร้าง แต่ที่สำคัญนี่ราคาครับราคาเกษตรกรนี่ลีตัวนี้ รับสมเพียง500สมจริง สมให้จนติดครับผมพอเพิ่นว่าถ้าบ่ติดนี่บ่เงินนะพอเนาะ
ครับบ่เอาเงินคำพุทธินะ
ครับผม โอ้ผมเห็นแล้วผมบ่ต้องไปสมไก่หรอกควายผมหมดนี่เห็นสมอยู่นี่แหละพัฒนาสาย สิย่างให้ท่านผู้ชมเบิ่งรอบๆอีกเดือนนึงนะครับ บันท้ายนี่ก็ อันนี้คือเลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ บันท้ายก็งามโคขางก็ใหญ่ ไข่ก็สวย เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับบ่ได้ขุนเนาะได้กินได้หญ้า มันก็เลยแบบโอ้ถ่ายแบบ บักนาวตัดดินี่ โอ้งามถ่าย คันถือว่าอาหารนี่ โอ้คักกว่านี้มันได้อาบน้ำคือควายสายประกวดเขานี่ ก็บ่ธรรมดาเด้อนี่ตัวนี้ผมว่า มันก็ใหญ่อยู่สมส่วน เป็นควายที่สมส่วนอยู่ บ่ได้ว่า ไอ้ยาว อันนี้คือควายโครงสร้างความสูง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ ครับพี่น้องครับผม ครับผู้ใดสนใจเห็นคลิปนี้แล้วสามารถมา สอบถามได้ทางพอได้ครับบ้านกุดไหหรือว่าพิมพ์ข้อความไว้ทางผมก็ได้ผมสิลงเบอร์ไอ้บอกพิกัดให้นะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพออะไรครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ